แซ่บจัดนัวจริง รสจัดจ้านแบบอีสานแท้ คุณภาพเด็ด ราคาดี
กินข้าวกับปรินซ์วันนี้อยู่ที่จุ่ม by แนบเนื้อ ร้านจิ้มจุ่มติดแกรมเจ้าของเดียวกับแนบเนื้อ ร้านสเต็กเนื้อยืนหนึ่งย่านเมืองเอก ร้านนี้วัตถุดิบดีพรีเมียมนะครับ เสิร์ฟหมดทั้งเนื้อ หมู ซีฟู้ด ไม่กินเนื้อก็จอยได้ครับ เราสั่งชุดหมูรวมมีสันคอสามชั้น และชุดทะเลรวมมาครบๆ ทั้งปลากระพงกุ้งปลาหมึก วันนี้เราเลือกน้ำซุปแจ่วฮ้อนครับหอมสมุนไพรไทย เผ็ดร้อนด้วยน้ำพริกสูตรพิเศษซดร้อนคล่องคอจุ่มหมูแล้วจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วรสจัดคืออร่อยสุดๆ น้ำซุปฮากาตะซุปกระดูกหมูที่เคี่ยวนานกว่า แปด ชั่วโมงที่ร้านเชียร์ให้เราสั่งสุดๆ ยิ่งต้มยิ่งจุ่มเนื้อสัตว์น้ำซุปยิ่งนัวจนหยุดซดไม่ได้ ของกินเล่นสั่งมาหลายอย่างนะครับ เรียงความชอบตามนี้ลาบปลาหมึกสายฝน รสชาติจัดจ้านแบบอีสานแท้ๆ หมู พี เอ็ม สองจุดห้า กรอบนอกนุ่มใน เป็นหมูคลุกฝุ่นที่อร่อยสุดตั้งแต่กินมา ส้มตำปูปลาร้ารสจัดตำมาแซ่บๆมะละกอเส้นสะบัดถูกใจอร่อยนัวมาก ข้าวโพดทอดอันนี้อร่อยเกินความคาดหมายครับ กินแล้วอยากกินอีกจุ่ม by แนบเนื้ออยู่ในหมู่บ้านเมืองเอก เปิดทุกวัน สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับ